เปิดโพสต์ใหม่โก้วศิน คนแห่ส่งกำลังใจหลังช่องเจ็ดแถลงยุติสัญญา จึงเป็นข่าวร้อนๆของวานกับกรณีที่สถานีโทรทัศน์ยักษ์ใหญ่อย่างช่อง เจ็ด เอช ดี ร่อนแถลงการประกาศยุติสัญญาพระเอกหนุ่มหน้าใสโก้วศิน อัศวนฤนาถโดยมีผลตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาจนเกิดกระแสดราม่าร้อนในโซเชียลโดยชาวเน็ตแห่คาดเดาว่าเป็นเพราะพระเอกหนุ่มไปร่วมรายการดังที่อยู่ต่างช่องโดยไม่มีการขออนุญาตต้นสังกัดจึงเป็นเหตุให้ถูกยกเลิกสัญญานักแสดงและเมื่อส่องความเคลื่อนไหวล่าสุดของโก้วศินเจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพตัวเองพร้อมทั้งเขียนแคปชั่นแคปชั่นแคปชั่นโดยมีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนับพันข้อความรวมไปถึงคนในวงการบันเทิงที่ต่างเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเช่นบิ๊กเอ็มกิตริศฟุกจิระแอมพีรวัตรบอลชนะการส้มมารีและมิวสิริลภัสกองตระการที่ก่อนหน้านี้เคยเป็นนักแสดงช่องเจ็ดแต่ถูกช่องเจ็ดยกเลิกสัญญาก่อนกำหนดก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า support นะครับในขณะที่อีกโพสต์โก้ได้โพสต์ภาพจากรายการร้องข้ามกำแพงช่อง Workpoint ที่เจ้าตัวเพิ่งไปออกรายการมาพร้อมแคปชั่นว่าใช่ครับผมเอง at the raw song underscore official ขอบคุณพี่แพรว at แพรวคณิตกุลมากครับยินดีที่ได้ร้องเพลงด้วยกันนะครับ